ครับผม Akangee ครับ ในกรณีครับที่รถของเราครับ จดทะเบียนต่างประเทศครับ อย่างเช่นครับ ทะเบียนของประเทศลาวครับพี่น้องของเราเนี่ยครับ สามารถทำประกันได้หรือไม่ครับ ในการทำประกันครับ มีลูกค้าของผมครับที่เขาอะครับเที่ยวไปเที่ยวมาทำงานที่เวียงจันทร์ด้วยแล้วก็ที่ไทยด้วยครับ และทะเบียนของเขาครับเป็นทะเบียนลาวแบบนี้ครับเขาสามารถทำประกันได้หรือไม่ครับ บอกก่อนนะครับว่าณปัจจุบันนะครับการทำประกันนะครับรถต่างประเทศนะครับ ถือว่ายากมากๆครับ หรือถ้าจะมีครับ จะทำได้เฉพาะประเภทสามเท่านั้นครับ ประเภทสามหมายความว่ายังไงครับ ประเภทสามหมายความว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุครับ ยังคุ้มครองครับรถคู่กรณีครับ กับทรัพย์สินของคู่กรณีครับ ส่วนรถของเราครับ ซ่อมเองเท่านั้นครับ ทำไมไม่สามารถทำประกันนะครับ ประเภทอื่นได้ครับ เพราะว่าเขาไม่แน่ใจครับ บริษัทเขาไม่แน่ใจว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นรถที่เกิดในราชอาณาจักรไทยจริงๆหรือเปล่าครับ เพราะว่าอาจจะเกิดที่ต่างประเทศอย่างเช่นเวียงจันทร์ครับ แล้วเข้ามาเคลมที่ไทยครับ ทำให้ครับบริษัทที่เขาจะรับรองทำประกันนะครับ มีน้อยมากๆครับ อย่างไรครับถ้าเกิดว่าอยากจะทำจริงๆครับ ลองครับสอบถามเข้ามาดูครับว่าเป็นรุ่นอะไรครับปีอะไรแบบนี้ครับ เผื่อบางทีผมอาจจะช่วยหาให้ได้ครับผมถ้ามีข้อสงสัยครับ สามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับ พิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทย ขอบคุณครับ